สวัสดีครับพบผมนะครับฟีฟ่า KTP กระไหลแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าลูกค้ามาซื้อเบรกที่เรานะครับ ลูกค้าได้อะไรกลับไปบ้าง และ ลูกค้าสามารถเลือกอะไรได้บ้างนะครับอ่ะ ก่อนที่เราจะมาชมกันนะครับ เราพาชมบรรยากาศร้านก่อน ครับก็ รอติดตั้งเบรกเนาะทุกคน สามห้าศูนย์ แซด นะครับ เบรกหน้าหลัง เอ็น เลส คาเมโร่นะครับ ก็รอติดตั้งเบรกเหมือนกันนะ อันดับแรกนะครับ ลูกค้าขับรถมา ถ้าไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ มีงบประมาณมาอย่างเดียว ทางเราจะจัดสรรให้นะครับว่าลูกค้าใส่ล้อขนาดเท่านี้ มีงบประมาณเท่านี้นะครับ ลูกค้าสามารถ เลือกอะไรได้บ้าง ได้ปั๊มตัวไหน จานเบรกขนาดเท่าไหร่นะครับ ไปชมกันเลย อันดับแรกนะครับ เราจะถอดล้อรถลูกค้านะครับ มาทาบกับปั๊มเบรกนะครับกับจานเบรกว่า ลูกค้าใส่เบรกตัวนี้ไปแล้ว หน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเอาล้อรถลูกค้ากับปั๊มเบรกที่ทางร้านเราจัดให้นะครับพร้อมกับขนาดจานนะครับ มาใส่ดูว่า ขนาดเท่านี้ลูกค้าโอเคไหมนะครับ โดยร้านเราเนี่ย จะทำเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ อ่าก็คือถ้าสมมติท้องล้อลูกค้าสามารถขยายได้จานใหญ่ขึ้น เราก็จะใส่จานที่ขนาดใหญ่ขึ้นไปนะครับ เสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะพาลูกค้าไปเลือก option ของลูกค้าเองว่า ลูกค้า สามารถเลือกอะไรได้บ้างนะครับ ไป อันนี้ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับรองลูกค้านะครับ ก็อาจจะเป็นอัดนิดนึงเนาะเพราะว่าโควิด สิบเก้า ไม่ได้ให้ลูกค้าเข้ามานะครับ อันดับแรกนะครับที่ลูกค้าจะได้ก็คือหนึ่ง คาลิปเปอร์นะครับคาลิปเปอร์นี้ถ้าสมมติลูกค้าเลือกเป็น Brembo ก็จะเป็น Brembo ที่เป็นมือสองแท้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้สองอย่างก็คือสีของคาลิปเปอร์นะครับสีของคาลิปเปอร์เนี่ยทางร้านเราจะมีทั้งหมดสามประเภทนะครับก็จะมีสีเงา นะครับสีมันแล้วก็สีด้านนะครับโดยที่หลักๆของเราเนี่ย ที่เป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะครับที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็นสีเงาและสีด้านนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นโลโก้ของคาลิปเปอร์นะครับโลโก้ของคาลิปเปอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเป็นแบบไหน นะครับ จะมีทั้งหมดสาม option ให้เลือกเหมือนกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง จะเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะครับ สอง จะเป็นแบบกัด ซี เอ็น ซี ลงไปนะครับ และ สาม จะเป็นแบบสกรีน แบบสกรีนเนี่ยจะสัมผัสได้เลยนะครับว่าโลโก้กับสีเนี่ยจะกลืนเป็นสีเดียวกันเนื้อเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าลูกค้าอยากได้เป็นโลโก้แบบไหนแบบเป็น Brembo เป็น Endless เอ พี Racing หรือว่าจะเอาเป็นชื่อของลูกค้าเองหรือว่าอื่นๆที่ลูกค้าอยากได้ทางร้านเราก็จะทำให้ได้นะครับ ในส่วนของจาน hub นะครับ hub เราจะเป็น hub มือหนึ่งนะครับ ขึ้นเองนะครับ เป็น custom หนึ่งคันต่อหนึ่งคู่นะครับ ก็คือระยะของใครของมันเลย สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ ใน option แรกก็คือจะเป็น bobbin แบบ D bobbin นะครับ หรือถ้าศัพท์ง่ายๆคือ bobbin กลมนะครับ มีสอง option เสริมให้เลือกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง เป็น bobbin แบบ Endless นะครับ สอง จะเป็น bobbin แบบ H type นะครับ เป็นหรือว่า H bobbin นั่นเองนะครับ ซึ่ง สาม ตัวเนี้ย D bobbin กับ bobbin Endless เนี่ย ก็จะต่างแค่รูปร่างหน้าตานะครับ ส่วน H bobbin เนี่ย ระยะ hub กับจานเนี่ย มันจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับทำให้ช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจานนะครับ จานที่ร้านนะครับ จะส่วนใหญ่จะเป็น หนึ่ง Brembo สอง Mele สาม Deliot นะครับ โดยที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ก็คือลายจานนะครับ ลายจานเนี้ยก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นเจาะเซาะเซาะตรงเซาะโค้ง ลาย Endless ลายดอกไม้ หรือว่าจะเป็นลาย type สามของ Brembo นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้อีกก็คือผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกเนี่ยจะเป็นผ้าเบรกใหม่มือหนึ่งนะครับ ขาเบรกครับ ขาเบรกจะเป็นอลลอย ซี เอ็น ซี นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นกึ่งมือเนาะ แล้วก็ option สุดท้ายนะครับ ที่ลูกค้าจะได้นั่นก็คือสายเบรกนะครับ จะเป็นสายเบรกถักยี่ห้อของ Hel นะครับ อันเนี้ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะครับ แต่ถามว่าใส่ดีกว่าไหมดีกว่าเยอะครับ ระยะเบรกมันจะกระชับขึ้นนะครับทำให้เบรกแล้วมันไม่ยวบลงไปอีกนะครับ จะตึงเท้าเลยแล้วก็ช่วยในการเบรกได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายนะครับ ในการติดตั้งนะครับ จะใช้เวลาการติดตั้งอยู่ที่คู่ละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ลูกค้า ถ้ารู้ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถติดตาม สอบถามได้ทางเพจ Facebook KTP กะลาดนะครับ หรือไม่ก็เป็น YouTube คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบกลับไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็หากลูกค้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel KTP กะลาดด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากได้คอนเทนต์อะไร อยากจะให้ไปชมเบรกแบบไหน พาไปดูเบรกแบบไหน ใส่รถอะไรลูกค้าก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่ทางเราจะจัดสรรคลิปดีๆให้นะครับ และสุดท้ายอีกสุดท้ายนึงนะครับ เราพร้อมจะให้บริการคุณแล้วนะครับ คุณพร้อมที่จะเป็นลูกค้าของเราหรือยังนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ